สวัสดีครับนักศึกษาขอต้อนรับเข้าสู่รายการการสรุปสาระ นะครับในชุดวิชา 33307 กฎหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติงานสำหรับนักปกครองท้องที่ สำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นการสรุปเนื้อหาสาระสำคัญของหน่วยที่ 14 กฎหมายเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะครับซึ่งในเนื้อหาสาระของหน่วยนี้นะครับก็ เป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักศึกษานะครับ ซึ่งนักศึกษาก็สามารถนำหลักการที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับไปปรับใช้กับชุมชนได้ นะครับซึ่งอาจจะออกเป็นข้อกำหนดท้องถิ่นข้อกำหนดหมู่บ้านต่างๆนะเพื่อให้ ชุมชนของนักศึกษาเนี่ยนะครับเกิดความสะอาดและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับนะซึ่งเนื้อหาโดยรวมของหน่วยที่ 14เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ เป็นมาตรการต่างๆของกฎหมายนะที่ทำให้ บ้านเมืองหรือชุมชนเนี่ยนะมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบนะครับก็นะซึ่งเนื้อหาในหน่วยที่ 14 นี้นะครับก็จะสามารถแบ่งได้เป็น 3 ตอนใหญ่ๆนะครับก็จะเป็น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะครับหัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องการรักษาความสะอาด นะครับ หัวข้อที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือ พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเราก็จะแบ่งเนื้อหาที่สำคัญเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูส่วนที่1นะครับ ความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับกฎหมายรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ ซึ่งในหน่วยที่ 1 นี้นะครับ เราก็จะมาดูในส่วนที่ 1 นี้นะครับ นะก็จะเป็นที่มานะฮะของ กฎหมายรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะครับซึ่งกฎหมายฉบับแรกนะครับก็คือพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ นะเริ่มมีการประกาศบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่ปี 2503 นะครับแล้วก็มันก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงมาเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับในตัวกฎหมายที่ออกมาในปี 2503 เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือประการแรกเลยเพื่อห้ามประชาชน กระทำการที่ก่อให้เกิดความไม่สะอาดและความ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้คือห้ามก่อน นะห้ามทำอย่างนู้นห้ามทำอย่างนี้ นะครับเพราะอะไรล่ะเพราะว่าถ้าทำไปแล้วบ้านเมืองมันจะเกิดความไม่สะอาดเกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะฉะนั้น ก็เป็นการห้ามประชาชนให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ ข้อที่2นะครับก็เป็นการกำหนดหน้าที่นะครับ กำหนดให้ประชาชนเนี่ยกระทำการเพื่อให้ก่อให้เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะก็จะกำหนดให้ ประชาชนตามที่กฎหมายระบุไว้เนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลรักษา นะครับต่างๆนะฮะอันนี้ก็ เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ต่อมานะครับวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ของกฎหมายพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี 2503 เนี่ยนะฮะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ก็คือเพื่อให้อำนาจเจ้าที่ของรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าที่ของรัฐจะมีอำนาจได้ก็ต้องมีกฎหมายให้อำนาจ นะครับในกฎหมายฉบับนี้ก็เช่นกันนะให้อำนาจเจ้าพนักงาน นะครับในการที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับมีความสะอาดนะและเป็นระเบียบ นะก็ต้องให้เจ้าอำนาจนะต้องให้อำนาจแก่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับ ให้สามารถจับได้ปรับได้นะแล้วก็บังคับการให้เป็นไปตามกฎหมายได้ นะครับ ข้อที่4นะครับ นะวัตถุประสงค์ข้อที่ 4 ก็คือเป็นการลงโทษผู้ที่ไม่รักษาหรือไม่ร่วมมือกับทางรัฐในการรักษาความสะอาดนะก็จะมี โทษทางกฎหมายนะเป็นโทษทางอาญา นะทั้งจำทั้งปรับต่างๆนะเดี๋ยวเราก็จะได้ศึกษากันโดยลำดับต่อไปนะครับ นะต่อมานะกฎหมายฉบับนี้นะครับก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับนักศึกษาในปี 2535 นะครับ ตัวพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะครับก็ได้มีการปรับปรุง นะครับแก้ไขนะครับโดยมีการบัญญัติ นะขึ้นมาเป็น 62 มาตรานะฮะโดยแบ่ง สาระสำคัญออกได้เป็น 6 หมวดนะครับ ซึ่งนะครับโดย สาระสำคัญนะครับหลักการของการตรากฎหมายฉบับนี้นะครับก็คือเป็นการกำหนดบทลงโทษนะครับให้ สูงขึ้นนะครับเพราะของเดิมเนี่ยนะมันเบาเกินไปนะโทษปรับไม่สูงคนก็ไม่กลัวนะครับ นะกฎหมายในปี 2535 ก็เลยแก้ไขโดย กำหนดโทษนะครับปรับให้สูงขึ้น นะครับแล้วก็กำหนดอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะให้สอดคล้องกับการกระจายอำนาจ นะจากเดิมอาจจะอยู่ที่ นายอำเภอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีการกำหนด นะครับอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นให้สอดคล้องกับการ รูปแบบการปกครองนะครับ ต่อมานะครับใน วัตถุประสงค์ประการที่3นะครับคือเป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับ นะโดยกำหนดให้ประชาชนผู้พบเห็นการกระทำความผิด นะเป็นผู้เสียหายนะมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งในค่าปรับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการจูงใจนะครับให้ ประชาชนในชุมชนเนี่ยช่วยกันสอดส่องนะครับผู้ที่กระทำความผิด นะฮะกฎหมายเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับอันนี้ก็ เพื่อวัตถุประสงค์นะในการที่ทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยนะดูแล้วมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบยิ่งขึ้น นะครับต่อมานะครับมีการแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นฉบับที่2นะปี 2560 นะซึ่งไม่นานมานี้นะครับ การแก้ไขนะครับก็มีการแก้ไขคำนิยามของคำว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่น พนักงานเจ้าที่นะแล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นให้มันชัดเจนมากขึ้น นะครับ ข้อต่อมานะครับ ที่แก้ไขในปี 2560 นะครับก็คือ แก้ไขเพิ่มเติมรายละเอียดเรื่องอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะซึ่งเป็นรัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายฉบับนี้ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับกำหนดว่าเรื่องใดกรณีใดอยู่ในอำนาจของรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยเรื่องใดมาตราใดอยู่ในอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ไขในส่วนที่2นะครับ นอกจากนั้นนะครับในข้อที่3นะครับก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่ 3/1 นะครับว่าด้วยการจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอยนะครับอันนี้ก็ มีการกำหนดเพิ่มเติมนะครับว่าหลังจากการจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอยในชุมชนหรือในบ้านเมืองเนี่ยมีหลักการทำอย่างไรนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะศึกษากันต่อไป นะครับ ต่อไปนะครับบทกำหนดโทษนะของผู้ที่ฝ่าฝืนก็มีการปรับปรุงให้มัน สอดคล้องกับสังคมในปัจจุบันนะโทษปรับก็อาจจะสูงขึ้นมาตามลำดับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของ ตัวพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตามลำดับ นะครับต่อมานะครับนักศึกษาก็ต้องทำความเข้าใจนะเกี่ยวกับบทนิยามศัพท์ นะครับนะในกฎหมายฉบับนี้ก็มีการให้คำนิยามเอาไว้นะครับว่าที่สาธารณะคืออะไรสาธารณสถานหมายถึงอะไร ถนนทางน้ำอาคารเนี่ยมันหมายถึงอะไร นะครับทำไมมันถึงสำคัญล่ะบทนิยามศัพท์นะก็เพราะว่านะครับในบางเรื่องเนี่ย นะความเข้าใจของคนทั่วๆไปกับความหมายตามกฎหมายเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกัน นะอย่างเช่นเรื่องถนนเนี่ยนะในความเข้าใจของเราก็อาจจะนึกถึงถนนหลวงถนนต่างๆนะครับแต่ในคำนิยามเนี่ยนะครับมันรวมถึง นะครับตรอกซอกซอยสะพานถนนส่วนบุคคลซึ่งเจ้าของยินยอมให้ประชาชนใช้สัญจรได้ นะครับอันนี้ก็ต้องดูว่า คำว่าถนนเนี่ยมันมีความหมาย มีคำนิยามอย่างไรนะครับเพราะว่า ในบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ยบางทีอย่างเช่นนะฮะ ห้ามจำหน่ายอาหารบนถนน นะครับอย่างนี้เราก็ต้องทราบว่าไอ้คำว่าถนนเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะก็ต้องย้อนกลับมาดูคำนิยามตามกฎหมายนะครับ หรือว่าอาคารเนี่ยนะในความเข้าใจของคนทั่วไปก็นึกถึงบ้านนึกถึงตึก นะครับแต่อาคารเนี่ยนะครับมันมีความหมายว่านะฮะ ตึกบ้านโรงเรือนร้านเรือแพตลาดคลังสินค้า สำนักงานหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นซึ่งบุคคลเข้าอยู่หรือเข้าใช้สอยได้ นะครับและหมายความรวมถึงอัฒจันทร์นะครับเขื่อนประตูน้ำอุโมงค์ หรือป้ายตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารด้วย อันนี้คืออยู่ในความหมายของคำว่าอาคารนะเพราะฉะนั้นบทบัญญัติมาตราต่างๆของกฎหมายฉบับนี้ถ้าพูดถึงอาคารเนี่ยมันก็จะรวมถึงทุกสิ่งที่อยู่ในคำนิยามของคำว่าอาคารตามพรบฉบับนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องลองไปศึกษาดูว่า บทนิยามนะครับของแต่ละคำเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างกินความถึงเรื่องใดบ้างนะครับ นะสิ่งปฏิกูลมูลฝอยซากรถยนต์เจ้าพนักงานหมายถึงอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นความสำคัญของการกำหนดบทนิยามศัพท์เอาไว้นะเพื่อประโยชน์ในการบังคับใช้กฎหมายนั่นเองนะครับ นะต่อมานะครับกฎหมายอื่นๆล่ะนะครับไม่ได้มีกฎหมายฉบับเดียวนะครับมีกฎหมายหลายฉบับ นะแล้วก็จะมีกฎหมายที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะฮะที่สำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่3ฉบับเนี้ยนะครับ นะคือประมวลกฎหมายอาญานะครับในภาคที่3ลหุโทษ นะลหุโทษคือบรรดาความผิดที่โทษไม่สูงนักนะจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะอันนี้ก็จะมี กำหนดฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความสะอาดเอาไว้ นะครับเช่นอะไรล่ะ นะทำให้รางระบายน้ำเกิดขัดข้องไม่สะดวกก็ดี ทำให้เกิดปฏิกูลแก่น้ำอันมีไว้สำหรับประชาชนใช้สอยก็ดี นะวางหรือทิ้งสิ่งของทำให้เกิดกีดขวางทางสาธารณะก็ดี นะครับนะต่างๆเนี้ยนะครับทำประการใดให้เกิดโสโครกเปรอะเปื้อนเนี่ยนะนักศึกษาก็ต้องลองศึกษาดูนะครับว่าใน ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับกำหนดฐานความผิดที่มันเกี่ยวข้องกับการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองไว้อย่างไรบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะนอกจากนั้นในพระราชบัญญัติสาธารณสุข ปี 2535 ก็มีเช่นกันนะที่มันเกี่ยวข้องกับการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะครับ การปล่อยให้อาคารมีสภาพรกรุงรังก็ดีนะครับ การวางหรือสะสมสินค้าเครื่องเรือนสัมภาระ ในอาคารมากเกินควรอย่างเงี้ยนะฮะ การก่อให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญเนี่ยเสียงกลิ่นต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในกฎหมายฉบับนี้ นะครับ นะการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะเหล่านี้ก็จะมี บทบัญญัติกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสาธารณสุขปี 2535นะนอกจากนั้นนะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็มีเช่นกันนะครับในมาตรา 1337 นะฮะการใช้สิทธิ์นะครับ นะของตนเป็นเหตุให้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้รับความเสียหายนะหรือเดือดร้อนเกินที่ควรคาดคิดนะครับอันนี้นักศึกษาก็ต้องลองศึกษาดูในมาตรา 1337 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับ